สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลุ้นโชค ขอเลขเสี่ยงทายพญาบึ้ง มาแล้วเลขเสี่ยงทายพญาบึ้ง ชาวบ้านหย่อนกระดาษลงรู ขอโชค เจ็ดธันวาคม หกสี่ มาแล้วเลขเสี่ยงทายพญาบึ้ง ชาวบ้านนำกระดาษเขียนตัวเลขขอโชคลาภตามความเชื่อ หย่อนลงไปในรูพญาบึ้ง ที่บริเวณด้านหลัง วัดโบสถ์ราชศรัทธา ตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง โดยทำการจุดธูปบอกกล่าวกราบไหว้ตามความเชื่อในการขอโชคลาภ แล้วนำกระดาษที่เขียนตัวเลขมาหย่อนลงในรูของพญาบึ้ง เป็นการเสี่ยงทายตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงดวง ตามวิถีความเชื่อของชาวบ้าน และเฝ้ารอให้พญาบึ้ง ดันกระดาษที่เขียนตัวเลขเสี่ยงทาย คีบออกมาวางไว้นอกรู โดยครั้งแรกนานประมาณหนึ่งชั่วโมง พบว่าพญาบึ้งได้ทำการคีบกระดาษตัวเลขออกมา สองตัว เปิดดูพบเป็นเลข หนึ่งห้า และครั้งที่สอง นานประมาณครึ่งชั่วโมง พญาบึ้งคีบมาไว้ที่ปากรู สามตัว พบเป็นเลข ห้าเจ็ดหก ไม่เคยพลาด นำไปเสี่ยงดวงกันต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ